สวัสดีค่ะ ครูแทมมี่นะคะ วันนี้นะครูแทมมี่มี สาม วิธีเพิ่มความมั่นใจในการพูดมาบอกนะคะ จริงๆแล้วถ้าเป็นการที่เราพูดคุยกับคนที่เราคุ้นเคยภายในครอบครัว หรือว่าพูดคุยเฮฮาตามภาษาเพื่อนๆอะไรเงี้ยก็คงไม่ต้องมานั่งฝึกทักษะอะไรเป็นพิเศษเนาะนะแต่ถ้าจะต้องพูดคุยที่ที่เรามีคนเยอะๆอย่างเช่นห้องประชุม หรือว่าต่อหน้าบุคคลที่เราไม่คุ้นเคยมาก่อนเนี่ยเราจะทำยังไงนะคะ วิธีที่หนึ่งนะคะการเตรียมความพร้อมมาเป็นอย่างดีนะการที่เราเตรียมความพร้อมมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นด้านข้อมูลเนื้อหาที่เราจะพูดนะคะจะทำให้เรามั่นใจมากยิ่งขึ้นนะคะและอาจจะต้องทำการบ้านด้วยว่าที่ที่เราจะไปพูดน่ะเป็นการพูดในลักษณะไหนนะคะพูดให้ใครฟังบ้างนะแล้วก็คนฟังเนี่ยเขาคาดหวังอะไรในการที่มาฟังเราในครั้งนั้นนะคะเพื่อที่เราเองอ่ะจะได้เตรียมตัวให้เหมาะกับคนที่จะมาฟังเราในวันนั้น วิธีที่สองนะคะ มั่นใจด้วยการแต่งตัวดีนะการพูดในที่สาธารณะเนี่ยนะที่มีผู้คนแบบมาดูเราอะนะหมายถึงว่าเราเองอะต้องอยู่ท่ามกลางสายตาประชาชนจำนวนมากนะจึงจำเป็นที่จะต้องใส่ใจรายละเอียดนะเสื้อผ้าหน้าผมมาอย่างดีเลยนะคะเพราะว่าถ้าหากว่าเราใส่ใจตรงนี้เนี่ยเราจะออกมาดูหล่อดูดีดูสวยนะคะแล้วก็จะทำให้เราเนี่ยมีความมั่นใจในการพูดมากยิ่งขึ้นนะคะ วิธีที่สามนะคะฝึกฝนหลายๆ ครั้งจนชำนาญนะคะฝึกฝนฝึกฝนแล้วก็ฝึกฝน เพราะว่าคงไม่มีใครอ่ะที่จะมีความสามารถอะไรบางอย่างได้มาโดยไม่ต้องฝึกฝนนะคะแม้แต่คนที่อยากจะว่ายน้ำเป็นเขาก็ต้องลงไปในสระน้ำไปว่ายน้ำเพราะฉะนั้นนะเช่นเดียวกันค่ะถ้าหากว่าเรานะอยากจะเป็นนักพูดที่มีความมั่นใจในตัวเองนะต้องฝึกฝนบ่อยๆนะคะ ตรงนี้จะทำให้เราเพิ่มความมั่นใจนะคะแล้วก็พูดได้อย่างดีทีเดียวที่สำคัญหาโอกาสนะหาโอกาสที่จะขึ้นเวทีหาเวทีให้ตัวเองได้ฝึกนะเพื่อพัฒนาความสามารถของเรานะจุดนี้นะแล้วนะเราจะเป็นนักพูดที่มีความมั่นใจนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ